เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรใน ธรรมะจากภูผา เป็นธรรมะที่พูด ให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ คนที่อยู่กับธรรมชาติได้นั้นคือคนที่จิตสงบ ถ้าจิตไม่สงบนี้ยังไงก็ไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าจิตไม่สงบนี้ยังไงก็ไม่เป็นกรรมฐาน ถ้าจะเป็นธรรมชาติกรรมฐานต้องจิตใจสงบ และจิตใจสงบนี้ ก็จะไม่ค่อยบ่นเรื่องความทุกข์ความเดือดร้อนอะไร ไม่ค่อยบ่นเรื่องความอยากความหลงอะไร เพราะใจมันสงบ ใจมันสว่างใจมันสบาย ถ้าใจสงบใจสว่างสบาย ก็เรียกว่าธรรมชาติของจิตมันเกิด ธรรมชาติของศีลของธรรมมันปรากฏ เพราะมันสงบมันสว่างมันสบาย อันนี้เหมือนกัน การให้ตนอยู่ในธรรมชาติ การเพลิดเพลินอยู่กับการสร้างคุณงามความดี ย่อมมี <coughs> คุณค่า ย่อมมีราคากับตนเอง ญาติโยมทั้งหลายแต่กว่าที่จิตใจสงบนั้นก็ต้องเข้มแข็ง ต้องเข้มแข็ง ต้องแข็งแรง เข้มแข็งยังไม่พอต้องแข็งแรงด้วย การสร้างบุญสร้างบารมีนี้ ใช้แต่กำลังใจก็ไม่ได้ ต้องใช้กำลังกายด้วย ถึงจะสร้างคุณงามความดีได้ดี นี่แหละว่าคนเข้มแข็งคนแข็งแรง คนจิตใจเข้มแข็งคนร่างกายแข็งแรง นั่นแหละถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ และผู้เข้มแข็งย่อมได้สิ่งที่ต้องการ การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ต้องการความดีต้องการความสงบ ต้องการสร้างจิตใจให้มีที่พึ่ง ต้องการให้สงบระงับ ดับความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ในจิตใจก็ต้องเข้มแข็งก็ต้องแข็งแรง ก็ต้องบากบั่นมุมานะประพฤติปฏิบัติ อันนี้เป็นหลักธรรมดาว่าผู้ใดเข้มแข็งแข็งแรงย่อมบรรลุจุดประสงค์ตามที่ต้องการ คือ ต้องลงมือทำ และการจะทำอะไรสักอย่าง ก็ต้องอาศัยร่างกายเพราะว่ามันเป็นสื่อเข้าถึงจิตใจ ร่างกายนี่คือสื่อ เหมือนโทรศัพท์นี่มีสื่อ เพื่อจะไปถึงเป้าที่อยู่ไกลที่เราไม่รู้ นั่นก็คือความหมายนั่นก็คือสิ่งที่บรรลุ อันนี้หลักธรรมเหมือนกัน ผู้ใดทำจิตใจให้สงบ สว่างสบายได้ ผู้นั้นก็เรียกว่าอยู่กับธรรมชาติ อยู่ในธรรมชาติ คนจิตใจสงบไม่ค่อยบ่นเรื่องความทุกข์ เพราะได้พิจารณาความทุกข์นั้นแล้ว แม้จะป่วยแม้จะไข้ ก็ให้วางใจว่าเป็นเรื่องธรรมดาหรือแม้จะต้องตาย ก็ต้องวางจิตว่าเป็นเรื่องธรรมดา จิตเป็นกลาง นิ่ง สว่างอยู่อย่างนั้น นี่การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ท่านปฏิบัติกันอย่างนี้ พระป่า ท่านอยู่กันแบบนี้นะ ตัวอย่างสมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่านไม่มีอะไรหรอกยุคสมัยนั้นมีแต่ป่ามีแต่ป่าดงดิบมีแต่ภูเขา ไปไหนมาไหนก็มีแต่เดินไปด้วยเท้า ไม่มีไฟฟ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ดิบได้ดีไม่มีไฟฟ้าไม่มี โคมไฟสว่างไสวในวัดในที่อยู่ เดินก็ต้องกำหนดสติให้ดีว่ามันมืด หรือมีไฟก็ต้องประหยัดใช้ แต่ท่านก็บรรลุเพราะว่าท่านร่างกายและจิตใจแข็งแรง เป้าประสงค์ที่ต้องการท่านก็ผ่านนั่นก็ถึง นั่นการสร้างตัวเองในทางศีลทางธรรม ทางการประพฤติปฏิบัติ พอมีจิตใจเอาจริงเอาจัง คนจริงจัง ก็ย่อมได้สิ่ง ที่มันจริงจังนั่นแหละ คนทำอะไรตั้งใจมีฉันทะ พอใจ ก็ได้สิ่งที่พอใจนั่นแหละ ในการปฏิบัติธรรมการสรรสร้างคุณงามความดี เอาตัวเองหรือว่าเตือนตนบอกตนสอนตนนี่แหละเป็นที่ตั้ง แล้วก็เอาพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นยอดศีลยอดธรรมนี่แหละ เอามาประพฤติปฏิบัติ นี่แหละวิธีแห่งความดี ท่านทั้งหลาย ก็พึงประพฤติปฏิบัติได้ด้วยกันทั้งนั้น พึงพยายามประพฤติปฏิบัติ พึงพยายามขวนขวาย สร้างตัวเองให้พ้นจากเรื่องราวที่มันใช้ไม่ได้ ภาษาโคราชเรียกว่าอย่าไปหาทำ หาทำเรื่องที่ใช้ไม่ได้หาทำเรื่องที่ลุ่มหลงมัวเมา หาทำเรื่องที่ เปลืองเปล่าไปกับชีวิต ดังนั้นถ้าต้องการ สิ่งที่ไม่เปลืองเปล่า ก็ต้องถือหลักธรรมหลักปฏิบัติ ควบคู่ไปกับชีวิตของเรา ชีวิตอันประเสริฐท่านดำเนินตนอย่างไร ก็ต้องทำตนให้สะอาดทำใจให้สะอาด ชำระล้างสิ่งที่สกปรกออกจากใจของเรา ดุจดังร่างกายก็ต้องชำระล้าง สิ่งที่เป็นสกปรกทางร่างกาย จะนอนก็ต้องอาบตื่นมาแล้วก็ต้องอาบ กินแล้วก็ต้องแปรงฟัน ต้องล้างไม้ล้างมือ ต้องสะอาดถึงจะพ้นจากโรค ถึงจะตัวหอม ไม่งั้นจะต้องเน่าต้องเหม็นในตัวเรา นอกจากนั้นยังต้องป้องกันรักษาโรคที่จะต้องเกิด ต้องมีเจลล้างไม้ล้างมือ ต้องสะอาดกายถึงจะทนถึงจะดูอยู่กับเขาได้ อยู่กับคนได้ อยู่กับตัวเองได้ ใจก็เหมือนกันต้องสะอาด ต้องไม่ไปฆ่าสัตว์ต้องไม่ไปลักขโมยต้องไม่ประพฤติผิดอสัตธรรม ต้องไม่มุสาวาทหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อ ต้องไม่ ดื่มสุราเมรัย ถ้าเป็นศีลของศีลแปดก็วิกาลโภชนา นัจจคีตวาเป็นต้น ถ้าศีลของพระก็เยอะ อันนี้เรียกว่าทำจิตใจให้มันสะอาดทำกายให้มันสะอาด ทำใจให้มันสะอาด ก็ต้องพยายามบำเพ็ญและมีความตั้งใจ ว่าข้าพเจ้าจะทำจิตทำใจให้มันสะอาด สว่างสงบ สบาย สนุกก็สนุกไปกับความดี เพลิดเพลินไปก็เพลิดเพลินกับศีลธรรม งานการสุจริต มีจิต เป็นศีลเป็นธรรม มีจิตใจสบาย มีจิตใจโปร่ง นั่นหลัก สัมมาปฏิบัติเป็นอย่างนั้น ถ้าเราน้อมเข้ามาอย่างนี้ ท่านเรียกว่ามันดีวันดีคืน มันดีไปตลอด <coughs> ลำบากก็ไม่เป็นอุปสรรค <coughs> ทุกข์ยากก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะว่าใจมันดีแล้ว ใจมันดีแล้ว ทีนี้พอใจมันดีแล้ว เมื่อมันถึงคราวร่างกายไม่ดีมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใจยังไม่ดีร่างกายไม่ดีด้วยนี่ไปไม่รอด แต่พอฝึกมาฝึกมาใจมันดีจิตมันดี สมาธิมันดี พอมาร่างกายไม่ดีตอนหลังก็ไม่เป็นไร แต่เบื้องต้น กายก็ต้องดี ใจก็ต้องฝึกให้ดี แต่พอฝึกใจให้ดีแล้ว ร่างกายมันจะเป็นยังไงในภายหลังนั้น ก็รู้สึกว่าไม่เป็นปัญหา ก็ปล่อยวางละวางปลงวางได้เรียกว่าปลงใจ ปลงใจกับเรื่องมนุษย์ ปลงใจกับเรื่องสัตว์สิ่งของบุคคลเราเขา ปลงใจกับเรื่องโลกธรรม นินทาสรรเสริญสุขทุกข์ และปลงใจไปกับชีวิตที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้จริงๆในตัวของตนไม่ใช่รู้จักสวดสังวัตยายอย่างเดียว นิจจังก็สวดทุกขังก็สวดอนัตตาก็สวด คือไม่ใช่รู้แต่ปากแต่รู้ความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวของเรา อันนี้แหละว่าบุญแท้ ธรรมะจริง เห็นสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็ล้วนแต่เป็นอนัตตาเรียกว่าสัพเบธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ก็เห็นจริงขึ้นมาในจิตใจของตน อันนี้ฝ่ายปฏิบัติ พระปฏิบัติท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้ วันๆท่านก็นั่งดูเดินดู พิจารณาดู ส่องดู ส่องดูจิตดูใจของตัวไม่ใช่ไปส่องเรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขา จิตไม่ส่งออกไปข้างนอกทุกวันนี้คน ปฏิบัติธรรมะยาก เพราะมักจะส่องไปข้างนอกตัวมากกว่าในตัว และไม่ชำระตัวเองมักจะชำระผู้อื่น เรื่องความผิดของผู้อื่นนี้ เท่าภูเขา เรื่องความผิดของตนนี่เท่าเหา นี่เดียวอยู่บนหัวแต่ไม่เห็น นี่พระพุทธเจ้าท่านให้ส่องแว่นส่องธรรม ธรรมทาสะนะแว่นส่องธรรมส่องเข้ามา ดูกายดูจิตดูการกระทำดูความเคลื่อนไหวไปมา ดูกิริยามารยาทของตนของตน ให้มันผ่องใสแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นที่ใจของเรานี้ นี่ท่านให้ทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ แต่ท่านผู้ดีมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราในยุคปัจจุบัน และสมัยพุทธกาลก็มีองค์พระพุทธเจ้า พระอัครสาวกพระอสีติมหาสาวก พระอรหันตสาวก ท่านก็ฝึกปลือ ตัวของท่านแบบที่ว่ามานี้ พยายามประพฤติปฏิบัติ ฝึกทักษะในการประพฤติปฏิบัติเพื่อดูแลตน คือดูแลกายวาจาใจของตน ในทักษะอันนี้มันเกิด นี่แหละท่านฝึกกันอย่างนี้มานานแล้วก็ได้ผล นี่พอมาถึงพวกเราทุกวันนี้ ได้ผลบ้างหรือยังในการประพฤติปฏิบัติธรรม เราเข้าวัดกี่ปีแล้ว เรานั่งสมาธิไปกี่ครั้งกี่หน เราทำบุญทำทานไปกี่วัดกี่วา กิเลสมันยุบยอบบ้างหรือเปล่า เวลาสวดมนต์เวลา กราบพระไหว้พระในวัดต่างๆเราเก่งเราดีแล้ว แต่ว่า เราต้องฉุดลากจิตใจของเรา ให้มันพ้นจากความหม่นหมองหมองไหม้นั้นได้ด้วย นี่หลักธรรมจริงๆผู้รู้ธรรมจริงๆท่านรู้กัน ในเงื่อนแบบนี้ นี่แหละการจะรู้การจะถึง มันต้องปฏิบัติ ออกแรงมากใช้แรงมาก ก็จะมีแรงมาก อันนี้พูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เพราะว่าคนเข้มแข็งแข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ ทางด้านจิตใจก็เหมือนกัน เหมือนทางด้านร่างกาย เราออกแรงมาก ออกแรงเยอะ เราถึงจะได้แรงต่อไป ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เหมือนเราเดินขึ้นภูเขา เราออกแรงมาก ออกแรงเร็ว ใช้แรงเยอะ เราก็มาถึงยอดเขาเร็ว เราก็ได้พักไว เพื่อที่จะไปต่อ ถ้าเราออกแรงน้อยใช้แรงน้อย ไม่หมั่นขยันกว่าจะถึงยอดเขาก็นาน มาถึงแล้วยังไม่ได้พักอีก เพราะมันถึงเวลาจะต้องไปต่อ เนี่ยเห็นไหมทางด้านจิตใจเหมือนกัน ทางด้านร่างกายมันก็บอก อย่างเช่น ที่ภูผาสูงนี้ เดินลงไปผาเจ็ดออกแรงเร็วแล้วก็ถึงเร็ว ได้ทำอะไรต่อก็ได้อีกเยอะแยะ นึกว่าออกเราก็ได้แรง แต่ที่ออกแรงมาก จะเสียแรงไปจนหมดไม่ใช่จะได้เพิ่มแรง เหมือนเดินจากผาเจ็ดปากช่องขึ้นมาวัดภูผาสูงพระธาตุจอมผานี้ เราออกแรงมาก ออกแรงเยอะ รีบเดินขึ้นมา พอมาถึงแล้วเราก็ พัก ได้นานหน่อยเราก็ได้แรงที่จะไปต่อ นี่คือที่มีเป้าหมาย แต่ถ้าเราไปเดินป่าเดินพงเดินดงเดินไพร เราเดินจากภูเขาลูกหนึ่งข้ามไปอีกภูเขาลูกหนึ่ง เราต้องไปถึงยอดเขาเพื่อจะข้ามไปอีกลูกหนึ่ง ถ้าเรามัวช้าอยู่มันก็มืดก็ค่ำ ไปต่อไม่ได้ยิ่งออกแรงน้อยยิ่งไปช้า ยิ่งเสียแรงไปเยอะ เพราะไม่มีเวลาได้พักเพราะต้องไปต่อมันจะมืด มันจะยาก เสือช้างมันเยอะ แต่ถ้ารีบออกแรง ฝีเท้ามีเท่าไหร่ก็ออกไป สติปัญญามีเท่าไหร่ก็ใช้ไป ยิ่งใช้ยิ่งดีคือสติคือปัญญา ยิ่งลับยิ่งคมคือสติปัญญาเหมือนการพิจารณาธรรมทั้งหลาย ทั้งสมถะและวิปัสสนา ทั้งอนุสติทั้งเมตตา ทั้งอสุภกรรมฐาน ทั้งมรณานุสติ ยิ่งใช้ยิ่งพิจารณายิ่งออกแรงทำเยอะ ยิ่งได้แรงทางด้านจิตใจเยอะ ยิ่งไม่ทำไม่สวดไม่ภาวนาไม่ประพฤติปฏิบัติ จะเอากำลังทางจิตจะเอาศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามาแต่ที่ไหนก็ไม่มี เพราะตัวไม่ยอมออกแรงไม่ใช้แรงก็เลยไม่ได้แรง แรงใจแรงธรรม แรงศีลที่มันทะลุโลกทะลุฟ้า ทะลุเมฆทะลุหมอกไปได้นั้น ก็เพราะท่านใช้แรงทางด้านจิตใจแบบที่ว่ามานี้ นี่เพราะกรรมฐาน ท่านประพฤติปฏิบัติ ของท่านอย่างนี้ นี่สิ่งที่ท่านต้องการ อันเป็นสิ่งที่เป็นบริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิงนั้น ท่านก็ใช้แรงกายแรงใจของท่าน ผู้ที่แข็งแรงแบบนี้ถึงจะได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทางโลก หรือทางธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติกันอยู่นี่ เนี่ยหลักธรรมสัมมาปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติต้องเข้าใจ ที่จะปฏิบัติจริงๆถ้ามีแต่สวดมีแต่ฟัง ก็เป็นนักสวดนักฟัง ก็ไม่สามารถที่จะได้รู้ความจริงนั้นๆก็เพียงเป็นนักสวดมีอะไรก็สวดกันไป มีเทศก็ฟังกันไป สมาธิไม่นั่ง ไม่ใช่ว่าลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ก็ตามแต่ครูบาอาจารย์ มีว่าไหนไปหมดตามหมด ตามไปทุกถิ่นทุกที่องค์นั้นองค์นี้รู้ไปหมด รู้ทุกชื่อรู้ทุกนามว่างั้นเถอะ รู้ไปกระทั่งวันเกิดวันตายของครูของอาจารย์เหมือนเราเรียน วิชาพุทธประวัติรู้วันเกิดวันตายวันประสูติตรัสรู้ ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าหมด และรู้เรื่องของพระอสีติมหาสาวก ว่าประวัติองค์นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเรารู้เราเรียน เราศึกษา แต่ว่าเราไม่ได้รู้ความจริง เรารู้แต่ตัวหนังสือ เราจึงเป็นเพียงหนอนแทะกระดาษเท่านั้น ไม่ได้ลิ้มรสของพระสัทธรรม ไม่ได้ลิ้มรสของพระธรรม รสของพระธรรมนั้นคือรสแห่งความจริง รสแห่งความจริงนั้นคือวิมุตติรสรสแห่งความหลุดพ้น พ้นไปจากทุกโทษทั้งหลายทั้งปวง นี่พูดในท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง เป็นธรรมะแบบป่าป่า อยู่กับป่าอยู่กับเสียงนกอยู่กับนกอยู่กับสัตว์ สัตว์ กับคนก็คือดวงจิตดวงหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ากรรมมันต่างกัน ฉะนั้นทำสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น แสวงหาสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น และกรรมกับธรรมนี้มันก็ไปด้วยกัน สิ้นกรรมก็บรรลุธรรม ได้ธรรมก็ชนะกรรม แต่กรรมคือสิ่งใดที่ทำแล้วก็เป็นอันทำแล้วจะไปผัดเพี้ยนมันก็ไม่ได้ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายหลักธรรมหลักปฏิบัติ ให้เราทั้งหลายได้มีความ รู้มีความเข้าใจ มีความสงบใจมีความบริสุทธิ์จิตใจ มีความตั้งใจแน่วแน่ ตั้งมั่น ที่จะปฏิบัติตัวของตัวเอง นี่แหละเป็นสำคัญ ผู้คิดอย่างนี้แหละเป็นสำคัญ แต่ผู้ปฏิบัติเพื่อจะให้ผู้อื่นรู้ว่าตัวปฏิบัติ หรือนำเรื่องปฏิบัติไปเที่ยวเล่า ว่าประเสริฐเลิศเลออย่างนั้นอย่างนี้ทางกรรมฐานท่านไม่นิยม หรือว่าอวดอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ไม่นิยม หรือว่าเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ไม่นิยม พูดไปก็เข้าตัวนั่นแหละ มันจะเก่งอยู่แค่ไหนก็เห็นเท่าเขา กินเท่าเขานอนเท่าเขา และมีความอยากมากก็เข้าอีกนะ มันจะไปได้อย่างไรมันไม่ได้ ในศีลธรรมมันลงที่จิตที่ใจนี้ ลงที่สมถะวิปัสสนานี่แหละ ลงที่สมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ลงที่ ฌานคือเอกคตา ลงที่อรูปฌานคือความปล่อยวาง คือความรู้เท่ารู้ทัน อันนี้หลักธรรมหลักสัมมาปฏิบัติฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติ ท่านจึง อยู่เย็นเป็นสุขใจท่านจึงแผ่นดินเป็นแผ่นดินสงบ เรียกว่าแผ่นดิน คือใจของเราสงบร่มเย็น ตัวเรานี่ก็คือธาตุสี่เมื่อธาตุสี่สงบร่มเย็น ขันธ์ห้าก็สงบร่มเย็น ถึงจะกระเพื่อมบ้าง ก็เป็นสิ่งที่กระเพื่อมตามธาตุตามขันธ์ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายท่านทั้งหลาย ไม่ว่าพระว่าโยมทั้งนั้นแหละ ก็อยู่ในโหมดเดียวกัน ที่ต้องฝึก ต้องปฏิบัติ ต้องเข้าใจวิธีที่จะประพฤติปฏิบัติ นี่แหละครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านฝึกท่านได้มาท่านเห็นมา ท่านรู้มา เพราะกลยุทธ์และวิธีประพฤติปฏิบัติจึงนี้ ท่านถึงได้รู้ได้เห็น ได้ทราบ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย การประพฤติปฏิบัติย่อมได้ผลย่อมมีผล ของการประพฤติปฏิบัติเป็นแน่ สามัญญผลนี่ไม่เสื่อมขอให้เราทั้งหลายได้ ดำเนินตามนั้น ก็จะทราบซึ้ง รู้ถึงความจริงนั้นๆ ที่ท่านสอนเอาไว้นะ อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เป็นธรรมะปฏิบัติเป็นข้อคิดเป็นคติธรรม เป็นวาทะ ที่นำมากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ท่านทั้งหลายก็พึงวินิจฉัย พึงพิจารณาเองเถิด ด้วยการโอปนยิโกน้อม เข้ามาสู่กายสู่จิตของตนของตน อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกๆคนที่ รับฟังแล้วก็บอกข่าวบุญข่าวกุศลนี้ ออกไปต่อไป <coughs> ให้ผู้คนได้ สรรสร้างบารมีร่วมสร้างคุณงามความดีร่วมกันต่อไปต่อไปสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไป เอาละวันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโร พร้อมกับธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วละ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร